สวัสดีค่ะ ชื่อศริญญาลิมทองทิพย์นะคะ เจ้าของแบรนด์สรีลิมค่ะ ก็ตอนนี้สอน graphic design อยู่ภาค Communication Design ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ตอนนั้นมองหาสตูดิโอเล็กๆ ที่ทำงานของเราเป็นโลกเล็กๆของเราอะค่ะ ก็เลยเอ้ยคิดว่าที่เนี่ยลงตัวไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปอะค่ะ ก็เข้ามาซ่อมอยู่ประมาณ 10 เดือน ค่อยๆซ่อมไปว่ามันก็มี detail ที่เราต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของบ้านก็ตามอายุอะค่ะ ก็ค่อยๆแก้ปัญหาไป ใครอยากได้ไอเดียตกแต่งบ้านน่ารักน่ารักหรือว่าไอเดียแปลกๆนะคะ ก็มาชมได้ที่ roommag.com ค่ะ ขอบคุณค่ะ